สวัสดีครับ แซมมิตซูแพร่นะครับ จะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ ไปรับชม New Mitsubishi Pajero Sport รุ่น 60 ปีสีแดงกันนะครับ พร้อมกับชุดแต่ง เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันครับ Pajero Sport สีสันแห่งความมุ่งมั่น ให้ทุก passion เต็มไปด้วยความรู้สึกพิเศษ พลังแห่งการเดินทางสุดพิเศษครั้งใหม่ ร่วมฉลอง 60 ปี MitsubishiMotors ประเทศไทย กับรถยนต์รุ่นพิเศษจำนวนจำกัดเฉพาะปีนี้เท่านั้น Mitsubishi Pajero Sport Special Edition สี Medium Red สะท้อนพลังแห่งความมุ่งมั่นและแรงบันดาลใจ ขับเคลื่อนทุก passion ให้ทุกจุดหมายพิเศษกว่าเดิม พร้อมการตกแต่งพิเศษในรุ่น Special Edition ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้า และราวหลังคาสีดำ แผงตกแต่งใต้กันชนหน้าและหลังสีดำ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ซองใส่กุญแจตราสัญลักษณ์ 60 ปี พนักพิงศีรษะเบาะคู่หน้าพร้อมกับตราสัญลักษณ์ 60 ปี ชุดตกแต่งขอบบันไดตราสัญลักษณ์ 60 ปี ป้ายสัญลักษณ์ 60 ปี ด้านข้าง พร้อมกับป้ายสัญลักษณ์ Passion Red บริเวณล้อ แท่นชาร์เจอร์ wireless แบบไร้สาย กล้องมองภาพรอบคัน ปรับใหม่พัฒนาแผงการแสดงเพื่อให้เห็นจุดอับสายตาและมุมอับได้มากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับประตูท้ายไฟฟ้า พร้อมระบบแฮนด์ฟรี สามารถเตะปิดเตะเปิดได้บริเวณมุมด้านซ้ายและด้านขวา รุ่นนี้ก็ตกแต่งคิ้วซุ้มล้อเพิ่มพร้อมกับแผงฝาท้าย พร้อมกับสเกิร์ตด้านหลังทรงท่อคู่ เพิ่มอุปกรณ์ตกแต่งกาบข้างบริเวณด้านข้างประตูรถ เพื่อให้รถดูสวยงามลงตัวมากยิ่งขึ้น มีจอด้านหลังผู้โดยสารขนาด 10.1 พร้อมหูฟังอินฟราเรด 2 ชุด พร้อมระบบเสริมความปลอดภัยที่ครบครัน มาพร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ Full HD ขนาด 8 นิ้ว ที่จะช่วยให้ผู้ขับขี่สะดวกสบายตลอดการเดินทาง สามารถปรับรูปแบบได้ถึง 3 รูปแบบ สนใจรายละเอียดรับข้อเสนอพร้อมทดสอบขับ ติดต่อได้ที่แซมเฟิร์นมิตซูแพร่ มิตซูที่โปรแรงและดีที่สุดในขณะนี้